วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู ตั้งอยู่เลขที่ 199 หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านพร้าว อำเภอเมืองหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภู ก่อตั้งขึ้นตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2545 บนพื้นที่ 200 ไร่ ประกอบไปด้วยสิ่งปลูกสร้างได้แก่ อาคารวิทยาบริการ อาคารเรียน 3 ชั้น อาคารศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ครบวงจร บ้านพักข้าราชการ อาคารอเนกประสงค์ สนามไดรฟ์กอล์ฟ ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ ห้องพนักงานรักษาความปลอดภัย และโรงจอดรถ พื้นที่ส่วนใหญ่ของวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู ใช้ในการเพาะปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ และจัดทำเป็นศูนย์เรียนรู้ของชุมชน ด้านการจัดการศึกษา วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู จัดการเรียนการสอนในระดับอนุปริญญา โดยแบ่งออกเป็น 6 หลักสูตร ได้แก่ ระดับอนุปริญญา 3 ปี 90 หน่วยกิต ประกอบด้วย หลักสูตรอนุปริญญา สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ หลักสูตรอนุปริญญา สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย หลักสูตรอนุปริญญา สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ หลักสูตรอนุปริญญา สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ ระดับอนุปริญญา 2 ปี 60 หน่วยกิต หลักสูตรอนุปริญญา สาขาวิชาเทคโนโลยีเกษตรสมัยใหม่ หลักสูตรอนุปริญญาบริหารธุรกิจ สาขาวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลธุรกิจ ปัจจุบันมีนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ในสาขาวิชาจำนวน 226 คน มีหน่วยจัดการศึกษาครอบคลุมทั้งจังหวัด ได้แก่ หน่วยจัดการศึกษาโรงเรียนโนนสังวิทยาคาร หน่วยจัดการศึกษาสถานีตำรวจภูธรอำเภอศรีบุญเรือง หน่วยจัดการศึกษาเทศบาลตำบลกุดดินจี่ วัดสิริบุญธรรม หน่วยจัดการศึกษาโรงเรียนสุวรรณคูหาพิทยาสรรค์ และห้องเรียนวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู ด้านการวิจัยและพัฒนา วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภูดำเนินการศึกษาและสำรวจช่างศิลป์ท้องถิ่นจังหวัดหนองบัวลำภู เพื่อศึกษาสำรวจรวบรวมองค์ความรู้ของครูช่างศิลป์ท้องถิ่นในจังหวัดหนองบัวลำภู เพื่อจัดทำฐานข้อมูลอย่างเป็นระบบ และเพื่อถอดองค์ความรู้ พัฒนาต่อยอดองค์ความรู้ในเชิงคุณค่า และมูลค่าทางเศรษฐกิจ รวมทั้งจัดทำหลักสูตรช่างศิลป์ท้องถิ่น สืบสานและต่อยอดงานช่างศิลป์ท้องถิ่นจังหวัดหนองบัวลำภู ด้านการบริการวิชาการ และเสริมสร้างการเรียนรู้ตลอดชีวิต วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู มุ่งมั่นบริการวิชาการเพื่อการมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์คุณภาพการเรียนรู้ และเพิ่มศักยภาพกำลังคนในชุมชน ให้มีสมรรถนะในการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตพื้นฐาน ทักษะอาชีพ และพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยเน้นสมรรถนะด้านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล การบริหารเงินและการลงทุน เศรษฐกิจสร้างสรรค์ สุขภาวะ ภาษา และด้านอื่นๆ ตามศักยภาพของพื้นที่ ตามความต้องการของชุมชน ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 มีผู้ผ่านการอบรมทั้งสิ้นจำนวน 323 คน การดำเนินโครงการตามแผนยุทธศาสตร์ สถาบันวิทยาลัยชุมชน ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู ได้ดำเนินโครงการที่สำคัญหลายโครงการ ได้แก่ โครงการจัดหลักสูตรพัฒนาอาชีพสัมฤทธิบัตร โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 และตามนโยบายประเทศไทย 4.0 โครงการออกแบบและบรรจุภัณฑ์ และการจัดทำมาตรฐานการแปรรูปพืชสมุนไพร โครงการพัฒนาศักยภาพแหล่งเรียนรู้เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์บ่มเพาะอาชีพ และนวัตกรรมการเกษตร BCG โครงการสร้างผู้นำการเปลี่ยนแปลงของชุมชน โครงการจัดการความรู้เพื่อเสริมสร้างความสุขและความเข้มแข็งของชุมชน แบ่งเป็น 3 โครงการย่อย โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ชุมชนตามศาสตร์พระราชา โครงการส่งเสริมมรดกทางวัฒนธรรมเพื่อการท่องเที่ยวตำบลบ้านถิ่น อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู โครงการเสริมรายได้และคุณภาพชีวิตผู้มีรายได้น้อยในจังหวัดหนองบัวลำภู โครงการบทเรียนออนไลน์เพื่อชุมชน โครงการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างศักยภาพคนและชุมชนตามนโยบายประเทศไทย 4.0 โครงการจัดการความรู้ด้านศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาเพื่อยกระดับสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ โครงการพัฒนาศักยภาพเด็กประถมวัย โครงการจัดการความรู้เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ นอกจากนี้วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภูยังได้รับงบประมาณสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอกเพื่อดำเนินโครงการต่างๆ ได้แก่ โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนตามแนวทางคูปองวิทย์เพื่อโอท็อปประจำปี พ.ศ.
2566 ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม กองส่งเสริมและประสานเพื่อประโยชน์ทางวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม จำนวน 6 โครงการ จำนวนเงินทั้งสิ้น 930,000 บาท ประกอบด้วย โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายขิดสลับหมี่ทอมือลายอัตลักษณ์ชุมชนโสกก้านเหลือง โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายขิดสลับหมี่ทอมือลายอัตลักษณ์ตำบลบ้านถิ่น โครงการการเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการผลิตผ้าทอด้วยเครื่องค้นหมี่และเครื่องปั่นหลอดด้วยไฟฟ้า กลุ่มรักผ้าพื้นเมือง โครงการการเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการผลิตผ้าทอด้วยเครื่องค้นหมี่และเครื่องปั่นหลอดด้วยไฟฟ้า มณีผ้าทอ โครงการการพัฒนาและขยายผลเครื่องค้นหมี่และเครื่องปั่นหลอดด้วยไฟฟ้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการผลิตผ้าทอลายขิดสลับหมี่ย้อมสีธรรมชาติ กลุ่มสืบสานตำนานผ้าทอ โครงการการพัฒนาและขยายผลเครื่องค้นหมี่และเครื่องปั่นหลอดด้วยไฟฟ้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการผลิตผ้าทอลายขิดสลับหมี่ย้อมสีธรรมชาติ กลุ่มทอผ้าลายสายฝน โครงการบริการให้คำปรึกษาและข้อมูลเทคโนโลยี คลินิกเทคโนโลยีวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและการพัฒนาท้องถิ่น โดยมีสถาบันอุดมศึกษาเป็นพี่เลี้ยงเครือข่ายเพื่อการพัฒนาอุดมศึกษา ด้านการบริหารงบประมาณในปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภูได้รับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีจำนวน 19,818,470 บาท และได้รับอนุมัติแผนการใช้จ่ายเงินรายได้สถานศึกษาจำนวน 1,039,440 บาท วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภูยังคงมุ่งมั่นพัฒนาด้านการศึกษาให้คนในชุมชน โดยมุ่งเน้นการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ เน้นการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน และส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะที่จำเป็นในการประกอบอาชีพและดำรงชีวิต จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาการศึกษาของคนในชุมชน เพื่อสร้างอนาคตที่สดใสให้กับคนในพื้นที่และประเทศชาติต่อไป